ไปกันที่สหรัฐอเมริกานะคะนายจอห์นเคอร์บี้ผู้ประสานงานด้านการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Fox News ว่ายังเร็วเกินไปที่จะหารือเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนเนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่พร้อมสำหรับการเจรจาส่วนสหรัฐจะเร่งช่วยเหลือและหนุนยูเครนต่อไปด้วยเป้าหมายคือต้องทำให้แน่ใจว่ายูเครนคือผู้กำหนดชัยชนะในความขัดแย้งนี้เนื่องจากสหรัฐไม่ต้องการให้ยูเครนแพ้ต่อรัสเซียนอกจากนี้เมื่อถูกถามถึงการเจรจาในอนาคตว่าสหรัฐมีแนวโน้มจะผลักดันให้เกิดขึ้นหรือไม่จอห์นเคอร์บี้ตอบว่าประธานาธิบดียูเครนจะต้องตอบว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาสำหรับการอภิปรายเรื่องเหล่านี้ส่วนประธานาธิบดีปูตินก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเขาสนใจที่จะเจรจาต่อรองแต่ประการใดทั้งนี้จอห์นเคอร์บี้ได้เสริมว่าสหรัฐเป็นเพียงประเทศเดียวที่ช่วยเหลือเงินให้กับยูเครนไปแล้วมากกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเดมิทรี เปสคอฟโฆษกของเครมลินได้กล่าวว่ายูเครนสามารถยุติความขัดแย้งได้ภายในวันเดียวโดยการสั่งให้กองกำลังวางอาวุธและทำตามข้อเรียกร้องของรัสเซียและในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโฆษกเครมลินได้บอกว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรยังคงมีเดิมพันในสงครามที่ต่อเนื่องจึงต้องป้องกันไม่ให้ยูเครนคิดถึงมิตรภาพและสันติภาพแต่สุดท้ายแล้วสามัญสำนึกที่จะทำให้สถานการณ์สงบลงจะนำให้สองฝ่ายเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้นั่นเอง ไปกลับไปที่อเมริกานะคะสถานีโทรทัศน์ ที เอ็ม เจ โฟร์ ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินของสหรัฐอเมริการายงานว่าตำรวจเมืองมีเมนโนมินิฟอร์เมนโนมินิฟอร์ของรัฐวิสคอนซินได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายขับรถพุ่งเข้าใส่ฝูงชนที่รวมตัวกันเพื่อชมการจุดพลุไฟในคืนวันก่อนวันชาติสหรัฐที่ถนน Appleton Avenue ใกล้กันกับร้าน Pick and Save ร้าน Pick Save นะคะในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากและในจำนวนนี้มีอาการสาหัสสองส่งผลให้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้าควบคุมสถานการณ์ซึ่งมีฝูงชนจำนวนมากรายงานล่าสุดคนร้ายถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้และอยู่ในระหว่างสอบสวนค่ะเป็นการไปดูจุดพลุไฟในคืนก่อนวันชาติสหรัฐ คือก่อนวันที่สี่ที่ถนน Appleton Avenue ใกล้กับ Pick and Save ก็ตอนสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นพุ่งชนเลยนะคะ รายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะไปกันที่โรมอิตาลีมีรายงานสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานจากกรุงโรมอิตาลีนะคะเกิดเหตุธารน้ำแข็งถล่มเกิดขึ้นบนภูเขามาโมลาดาเป็นภูเขาสูงที่สุดในแถบเทือกเขาโดโลไมต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ทางตะวันออกเฉียงเหนือพาดผ่านภูมิภาคเทรนโตและเวเนโตเทศบาลเมืองเทรนโตได้มีรายงานว่าได้ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในระหว่างดำเนินการใช้เฮลิคอปเตอร์และสุนัขช่วยหาผู้รอดชีวิตรวมถึงนักปีนเขาที่อยู่ในเหตุภัยพิบัติมีแนวโน้มว่าพวกเขากำลังอยู่ในจุดที่อันตรายและมีความเสียหายมากธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ถล่มใกล้กันกับปุนตาร็อกกาเส้นทางที่นักปีนเขาและนักไต่เขาใช้เพื่อสู่ยอดเขาเป็นประจำ แล้ววันนั้นอากาศนั้นไม่เป็นอุปสรรคต่อความช่วยเหลือก็จริงแต่มีอันตรายที่อาจเกิดจากการถล่มเพิ่มเติมขณะที่ประธานาธิบดีแคว้นเวเนโตนายลูกาซายาบอกว่าผู้บาดเจ็บส่งไปอยู่ที่เมืองใกล้เคียงทั้งเบลลูโนเทรวิโซเทรนโตและบอสซาโนส่วนคลื่นความร้อนในช่วงฤดูร้อนของอิตาลีทำให้อุณหภูมิบนยอดเขามาโมลาดาสูงถึง สิบ องศาเซลเซียสและอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็เป็นเหตุทำให้ธารน้ำแข็งภูเขามาโมลาดา ถลายลงมาสไลด์ลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ มาดูอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เกาหลีใต้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากเลยนะคะสืบเนื่องมาจากว่าวงดนตรีที่โด่งดังมากที่สุดคือ BTS ก็มีโด่งดังหลายวงนะคะในระดับแถวหน้า BTS นั้นดังมากเขาเริ่มพูดกันเรื่องการเกณฑ์ทหารค่ะเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะคะซึ่งการตัดสินใจยุติกิจกรรมของวง BTS วงบอยแบนด์ระดับโลกของเกาหลีได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทีมแฟนเพลงทั่วโลกแม้จะมีการเปิดเผยว่าสมาชิกของวงต้องการเวลาเพื่อไปโฟกัสกับผลงานส่วนตัวแต่มีการวิจารณ์กันว่าสาเหตุสำคัญคือมีสมาชิกต้องไปรับราชการทหาร ซึ่งการรับราชการทหารเนี่ยพอถึงเวลาเป็นดาราปุ๊บ ไปเป็นทหารอันนี้ทางเกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ หมายถึงว่าแฟนคลับนะคะเรียกว่าภัยคุกคามต่อความโด่งดังของวัฒนธรรมเคป๊อป การเป็นทหารเป็นข้อถกเถียงอย่างมากในเกาหลีใต้ชายฉกรรจ์ทุกคนที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปีต้องไปเป็นทหาร สอง ปีซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการปกป้องกันการลุกรานของเกาหลีเหนือ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้ชายบางประเภทได้รับการยกเว้นอนุญาตให้หยุดได้ในระยะหนึ่งหรือไปรับสั้นกว่าคนอื่นรวมก็คือเช่นคนที่ได้รับโอลิมปิกหรือเอเชียนเกมนักดนตรีคลาสสิกนักเต้นที่ไปชนะแข่งขันในบางรายการอันนี้ยกเว้น ภายใต้การแก้ไขกฎหมายปี สองพันสิบเก้า ศิลปินเคป๊อปที่เป็นที่ยอมรับจากแฟนเพลงทั่วโลกได้รับอนุญาตให้สามารถเข้ารับราชการทหารได้จนถึง สามสิบ ปีหมายถึงว่าเอาเลื่อนไปถึง สามสิบ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยแค่ ยี่สิบแปด ตอนนี้รัฐสภากำลังหารือกันแก้ไขใหม่เพื่อจะอนุญาตให้ศิลปินเคป๊อปฝึกทหารแค่ สาม อาทิตย์เท่านั้น เพราะว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อต่อซอฟต์พาวเวอร์ของเขา ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์เขาดังมาก และที่จะเอาศิลปินคนดังเนี่ยไปอยู่ในค่ายทหารตั้งเป็นเวลานาน เขาบอกว่าเอ๊ะเราถึงต้องแก้ให้เหลือสามอาทิตย์ สำหรับ BTS สมาชิกที่มีอายุมากที่สุดของวงคือจิน ได้ผลการพิจารณาของรัฐสภาจะส่งผลต่อเขา ความโด่งดังของ BTS เนี่ยหากสมาชิกต้องไปเป็นทหารสองปี กลับมาเนี่ยมันจะมีผลต่อกระแสความนิยม ซึ่งการที่จินจะต้องไปเป็นทหารสองปีมีหลายมีคนวิเคราะห์ว่าเพราะนี่เองจึงทำให้ BTS ต้องประกาศยุติกิจกรรมของวงสสคนหนึ่งได้เสนอค่ะให้แก้ไขกฎหมายเพื่อให้ BTS นั้นเป็นทหารแค่สามอาทิตย์ให้กลับมาทำวงต่อไปได้เพราะว่าเขาเป็นวงที่ดังไปทั้งโลกโดยสสคนนี้บอกว่าคิดดูแล้วกันว่าเราจะต้องสูญเสียวง BTS ซึ่งกำลังทำให้โลกนั้นรู้จักกับเกาหลีใต้มาเขาไปที่ White House ใช่ไหมคะไม่ใช่ศิลปิน เคป๊อป เท่านั้นที่จะได้รับการยกเว้นคณะผู้บริหารชุดใหม่ของประธานาธิบดียุนซอกยอนก็กำลังจะได้รับการยกเว้นการเข้าไปเป็นทหารวิศวกรนักพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆก็จะได้รับการยกเว้นค่ะ การคือการที่เขาวางเอาไว้ว่าคนจะได้รับการยกเว้นหรือว่าได้ไปสั้นลงหน่อยก็เพิ่งจะมีการพูดกันในสภาว่าเราต้องเพิ่มศิลปิน เคป๊อป เข้าไปเพื่อทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของเรานั้นยังคงโด่งดังและโดดเด่นอยู่ค่ะอันนี้ก็ เป็นเรื่องใหม่ของเกาหลีใต้